สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับผม จะพา FC แฟนคลับทั้งช่อง มารับชม อ.สังข์นะครับ บ่แม่น อ.สิงห์นะพี่น้อง อ.สังข์นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับผม อ.สังข์ให้ต่องวดนะครับ ให้วิ่ง 7 นะครับ 725 เม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้ อ.สังข์อยู่ในสาย มาฟังนำกันครับว่าสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าของ อ.สังข์นี่เพิ่นจะมีสองหางแต่ละงวดนะครับ งวดนี้เพิ่นจะฟันอีกหางหนึ่งตัวใดนะครับ เพิ่นอยู่ในสายนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์สังข์ครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าครับ
สวัสดีครับผม
ครับ โอ้ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามแนวทางจากผม
ครับ
ในช่องบ่าวเฒ่านะครับเด้อ
ครับ
ให้พิจารณาและเบิ่งเอานะครับ เอา บ่าวเฒ่าเฮาก็บ่ต้องเว้าหยังมากมายเนาะ
ที่อาจารย์สังข์ให้ต่องวดนะครับเนาะ ให้มาวิ่ง 7 นะครับ
ครับ
วิ่ง 7 แล้วก็ให้ 725 มาหางเดียว
ครับ
อาจารย์เพิ่นเน้น 25 ตัวรองคือ 72 กับ 75 ท่านผู้ชม แต่ละงวดจะมีสองหางแม่นบ่ งวดนี้มีอีกหาง
ครับ ครับผม จะมีสองหางครับ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ของ อ.สังข์นี่ 082 นะครับ เกือบแตกสามตัว <laughs> เลขวิ่งกับแม่นนะครับเด้อ เลขวิ่งให้วิ่ง 2 นะครับ กับมา 12 อยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอาครับ โค้งสุดท้ายแล้ว จังไหน
ครับ มื้อนี้ก็คิดว่าในใจผมมั่นใจ 100% ครับ
ครับ
แต่ว่าหวยจะมาบ่มานั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ แต่ในใจนี่มั่นใจที่สุด จึงค่อยกล้าวางให้ FC เฮา พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เบิ่งนะครับ ต้นบ้างนี่ก็ได้
ครับ
ครับ วางเลยนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ
วางเลยครับ
571 ครับ
571
ครับ มันสิบ่หนีไกลกันกับมันหางแรกเนี่ย
เอ้า ต่างกันกับเลข 2 กับเลข 1 ครับ ตัวไหนครับเนี่ย
ครับ มันส่ำไข่เป็ดไข่ไก่ครับ นี่ล่ะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งมีเพิ่มบ่
ก็วิ่งเพิ่มครับ คือเก่า
ครับ
เริ่มแรกวิ่ง 7 บ่ครับ มันเข้า ครับ ทาง 2 ก็ดีเลย ครับ 571 เข้าครับ วิ่งตัววิ่งที่แรกเลย หาง 2 วิ่ง 1 นะครับ
หาง 2 วิ่ง 1 นะครับ วิ่ง
ครับ
7 กับ 1
ครับ 7 กับ 1 วิ่งเลยครับ
เด่นตัวไหน
71 ครับ ตัดออกมาเลย 71
71
ครับ ตัดออกมาเลยครับ
ครับ
กับ 57 ครับ
57 57 เขาตัดมาแล้ว
กับ 57 ตัวนั้นเป็นตัวกลับ 75 ครับ อันนี้เป็น 57 คือว่าต้องกลับเลยนะ
เป็น 57
ครับ
ครับผม เป็น 57
มีแค่นี้แหละครับ ตัวเด่นที่สุดละ
ครับท่านผู้ชม 71 เนาะ
ครับ 71 กับ 57
71
แม่นมี 57 75 อยู่ บ่ตัดก็ได้ เอา ครับ มันมีตัวไหนแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมใหม่ท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ เขียนแต่ 75 เขียนแต่ 75 สองรอบ
57 เลยฮะ
51 นี่จังไดครับ 51 นี่ตัดนำบ่หรือตัดแต่ 71
ตัดมาไว้เลยครับ 15 นะ
ตัด 15 บ่
ครับ เป็น 15 หางแรก เป็น 25 อันนี้เป็น 15 เลย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวครับผม 57 75 ก็ชนกันหางแรกเนาะ อ.สังเนาะ
ครับ มันก็ชนกับหางแรกพอดี
ครับ
มันกลับไปเลย กลับไปตัวเลย
วิ่ง 7 ครับ ที่ให้ต่องวดวิ่ง 7 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวรองรอง 1 เลขวิ่งนี่ 7 กับ 1 เด่นตัวไหนครับ
คือมันสิมานำกันเลยครับ บอกง่ายมันซ้ำกัน มันสิมานำกันเลย
มาซ้ำกันเลย
มันสิออกมาซ้ำกันตัวเดียวกันเลย
ครับ
มื้อมันสิออกครับ มื้อมันสิออกเห็นบ่ 57 กับ 71 ครับ ในใจผม
โอ้
นี่ล่ะ
ว่างอีกหางหนึ่งคือ 571
ครับ 571
แล้วก็ 71 ตัดมาคือ 71
ครับ
ตัด 57
57
15
ครับ
สองหาง
ในใจตอนนี้คือ 57 กับ 71 นี่ สุดๆ ใจผมเลยครับ
ครับ เน้นที่ 57 กับ 71
ครับ ใจผมมีเท่าไหร่ผมให้เบิดเลย สองคู่เนี่ย
57 กับ 71
ครับ
เลขสามตัวนี้เน้นหางใดสามตัวนี่
เน้นแผลได้เลยครับ 571 เนี่ยครับ
เน้นที่ 571 ท่านผู้ชม
ครับ แผลได้เลย
ชุดแรกนี่เน้นว่า 725 25 72 นี่
ก็เน้นคือกันครับ 25 ครับ
ครับ เน้นที่ 25 ชุดนี้เน้นที่ 25
ครับ เน้นที่ 25
ครับ สามตัวให้เน้นไปที่ 571
สามตัวมาที่ 571 เลยครับ
ครับ เลขวิ่งนี่เด่นทั้ง 7 และ 1 เลขวิ่งเนี่ย
ซ้ำกันครับ มันสิออกมาตัวเดียวกันเลย
ครับท่านผู้ชม
เผลอๆ เลขออกมื้อนั้นเดี๋ยวเป็น 71 เลยครับ
ครับผม
อันนี้เว้าเล่นซื่อๆ เด้อพี่เด้อ เว้าให้มันมีอรรถรสซื่อๆ ดอก
ครับผม
ครับ ที่ในใจมันมันแห้งนะ มันใจแห้ง
มักแห้ง
ครับ
นะครับ หางแรก 725 ให้ต่องวดนะครับท่านผู้ชม ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ของ อ.สังข์เพิ่นจะมีสามตัวสองหางนะครับ ให้มาเพิ่มอีกหางหนึ่ง 571 นะครับ กับ 71 57 15 นะครับ หางแรกคือ 725 เน้น 25 72 75 ก็ตรงกันนะครับ คือว่าตัวนี้กลับให้เลย 75 57 บ่ อ.สังข์
กลับให้เลย กลับให้ตัวเลย
เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ หน้าจอนี่ครับท่านผู้ชม ของ อ.สังข์นะครับผม เห็นชัดบ่ นี่ครับ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ที่แรกให้วิ่งนี่ให้วิ่ง 7 เนาะ สังข์เนาะ
ครับ วิ่ง 7 ครับที่แรก
ที่แรกให้วิ่ง 7 แล้วก็ให้ 725 นะครับ 725 25 72 75 ครับ หางแรกนะครับผม โค้งสุดท้ายเน้นมาที่ 571 เน้นเล่นบ่ครับนี่ 571 เนี่ย
เน้นเลยครับ
เน้นเลย 571 571 71 57
บ่ว่าเอฟซีว่า โอ้ คือคุยแท้ ผมยืนกรานได้เลยครับ แพ้เนี่ย
หลักการ 15 นี่เป็นตัวรองบ่ครับ 15 เนี่ย
ครับ เอามาเป็นตัวรองไว้ครับ
เป็นตัวรองท่านผู้ชมของ อ.สังข์นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เกือบเข้าสามตัวพี่น้อง 082 นะครับ เป็น 812 เกือบมาสามตัวอยู่ครับท่านผู้ชม
ไม่คันนิ่งเพราะว่าขันซ้ำว่าแล้วสามตัวครับ
<laughs> มัน 320 812 เนาะ
ครับ มัน 320 812 ได้ครับ มันมาเบิดเลย
ครับ
คันหนึ่งมันมาขันตรงๆเลย
ครับ
มื้อนี้คือกันครับ งวดนี้ ผมคิดว่า คันเพราะว่าเอฟซีมันคือคุยแท้ ผมว่ามาแท้ครับ
ตัวใดมาหางใด
571 นี่แหละครับ
571 มันบ่
ครับ
725 นี่บ่เด่นทอนบ่ 725 เนี่ย
เวลานี้บ่เด่นทอเลยครับ
ให้เน้นไปที่ 571
ครับ เป็นหยังคือบ่เด่นทอ อยู่รู้จักบ่ครับ คือบ่บอกว่าเนาะ
71 นี่ตรงกับเลขบ่าวเฒ่าเลยเด้เนี่ย เลขฝัน 7117 เนี่ย
ตรงกันบ่ ว่ามันตรงกันเองว่าแล้วครับ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ อ.สังข์นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ฟันนะครับ ฟันเลย ถ้าเน้นๆคือ 71 มันบ่ อ.สังข์
71 กับ 57
71 กับ 57
สุดๆคือ 71 ครับ
สุดๆคือ 71
ครับ
25 นี่ก็เด่นอยู่คือกันแม่นบ่
เด่นรองเลยครับ
เด่นรอง 72 15 นี่เด้
อันนั้นรองคือกันแล้วครับ
รองไว้
ครับ รองไว้
ให้เน้นคือ 571 71
571 ครับ แพ้นี่แหละ
ครับผม วิ่ง 7 กับ 1 เด่นเท่ากันบนล่าง
เท่ากัน มันสิมานำกันเลยครับ
เอาท่านผู้ชมครับผม แคปหน้าจอครับ
ครับ คันบุญวาสนาเขามีต่อกันพ่อ ผมคิดว่าเลข 571 มาแท้แน่นอนครับ
มาแท้
ครับ
เอาธรรมดาของเลข อ.สังเพิ่นกะแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชมเนาะครับ ผู้ใดมัก แต่ว่า 71 นี่ตอนนี้ก็ดังอยู่เด้ เพราะว่าเลขติด 7 เลขติด 7 นี่
เลขติด 7 ดัง
ครับ
เพราะว่าติด 725 นี่สิซื้อได้บ่เต็มบ่ ครับ
เลขติด 7 นี่ดัง ครับผม
ครับ
โอ้ ฝนตกดี
เพราะว่าอาจารย์ใดก็เบิ่งแล้วอาจารย์ใดก็สิมัก 7 คือกันกับผมนะ
ครับ
มันเลยเป็นดังเลย
แต่ว่าชุดที่
มันคำนวณไปก็มันก็มาคือกันเบิดเด้ คำนวณเนาะ
แต่ว่า 6 นี่บ่ติดบ่ ของอาจารย์สังบ่มี 6
ครับ บ่ครับ
บ่มี 6
ผมคิดว่า 6 กับ 9 กับ 0 นี่ผมว่าบ่มักเลยผมนะ
ครับ
บ่มักเลย 9 กับ 0 บ่มักเลย
9 กับ 0 บ่มัก
บ่
ครับ
คิดว่าสิบ่เห็นฮอดห้อย
อย่าว่าเด้ 57 บ่มาเด้
7 นี่แหละครับสิมาครับ
7 จะมาแม่นบ่
คัน 7 มานี่มันสิมาเป่าเด้อ ผมบอกให้
77 บ่
ครับ มันมาเป่า 77 เลยคันมา คัน 1 มาเฮ็ด 11 เลย
7 นี่แล้ว ผมว่าจะมา 72 นี่ ตัว 725 นี่ 72 นี่
มาแห่งดีแล้วครับ สาธุ เอฟซีเพิ่นมีโชคมีหมานนำกัน
จังใดก็ติดไว้สู่ตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ของอาจารย์สัง แต่ว่าผู้ใดมักเน้นๆ คือ 571 เนาะ 71
ครับ
ผู้ใดมัก
ที่เฮากันมากะจัด คันบ่มักกะผ่านเลยพี่เด้อ
ครับผม
เป็นแค่แนวทางให้เฮาได้เบิ่งได้พิจารณาเอา
ครับ เอาย้ำตัวที่มัก ย้ำตัวที่เน้นๆ ให้เอฟซีคนนะอาจารย์สัง
571 ครับ
ครับ
57 71 สุดๆ เลย
ครับ
เวลาเนี่ย
57 571 71 นะพี่น้อง
ผู้แขนร่องมักตัวใดเอาเลยครับ จัดเลย
ครับ
มีสิทธิ์มาทุกตัว
มีสิทธิ์มาทุกตัว
ครับ ที่ลงไว้ครับ
ครับผม เอา ก็จะรบกวนอาจารย์สังส่ำนี้ครับผม
ครับผม ให้เอฟซีทุกคนอยู่ดีมีแฮง มีวาสนาโชคไปนำกันนะครับเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่า
ครับ สวัสดีครับ ครับ โค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ของ อ.สังพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนี่เดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา 082 นะครับ วิ่ง 2 นะครับผม มาวิ่ง 2 อยู่นะครับ สามตัว เสียดาย <laughs> งวดนี้ให้มาแล้วครับ สองหางเหมือนเดิมนะครับ ให้ต่องวดคือวิ่ง 7 นะครับ 7 2 5 2 5 7 2 7 5 นะครับ โค้งสุดท้ายเพราะว่าสูตรของเพิ่นจะได้สองหาง ให้วิ่งมา 1 ให้วิ่ง 7 กับ 1 บนล่างท่านผู้ชม เด่นเท่ากันครับ เน้นที่ 571 ครับ เน้นตัวที่โค้งสุดท้าย 571 71 57 นะครับ ตัวรองคือ 15 เน้นคักๆ คือ 71 นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ เฮงๆ ให้ได้โชคด้วยพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ